โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
นี้ก็ถือว่าได้เวลาสมควรนะครับที่จะทำพิธี นะครับในการทำบุญกุศล อุทิศให้กับ คุณแม่วัฒนา วงศ์วัฒนกิจ
กตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตา
วันนี้ลูกทำได้แล้วนะคะนำเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่สองมาฝากแม่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณตายายแล้วก็แม่มากๆที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้ภายในใจนะคะ ก็ วันนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ เอาเหรียญมาฝากเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้เราได้ทำบุญด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอมาทำได้แล้วนะคะ แม่ขอบคุณมากๆค่ะ
อุปาเทสวาทานิยาธรรมาอตุปาอตุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปาตุปังเทนานุปาทานิยาธรรมาสังกิเล ภาคังอยัญจะภูตาทินาสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโส ทะเกีย
จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ แล้วก็พี่น้องชาวสุราษฎร์ค่ะ ก็ขออนุญาตพูดใต้นะคะ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ แบบจะพยายามนะคะ ทองแดงนิดนึงค่ะ ค่ะเลยก็ วันนี้มาเอาเหรียญทองมาให้แม่แล้วก็ยายค่ะ วันแรกที่หนุ่ยเริ่มเล่นเทควันโดคือตอนอายุเจ็ดขวบค่ะ ตอนนั้นแม่ก็ได้จากหนุ่ยไปแล้วค่ะ ก็ได้เห็นตอนก่อนก่อนที่แม่จะจากไปค่ะ ก็มีไปเชียร์ผีค่ะ ทุกวันแม่ก็บอกว่าแบบให้เล่นเทควันโด แล้วก็แบบถ้าไปแข่งนะก็จะไปเชียร์ด้วยกันทางบ้าน แบบให้เตะหัวเตะแบบผีให้ได้ค่ะ ก็น่าเสียดายที่แม่ไม่ได้อยู่ดูหนุ่ยได้เริ่มเล่นเทควันโดสักสักวันเดียวค่ะ ก็เสียดายมากๆค่ะที่เล่นช้าไปนิดนึงไม่งั้นแม่ได้เห็นหนุ่ยเล่นเทควันโดค่ะ ก็ พอเริ่มเล่นมาก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆก็ชนะซึ่งก็ ยายก็เป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังค่ะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาเสียตอนเอ่อสองพันสิบเก้าค่ะ ตอน สองพันสิบหก ที่บราซิลเนยได้เหรียญทองแดงค่ะ ยายก็พามาไหว้แม่แล้วก็แก้บนในปี สองพันสิบหก ค่ะ พอเนยได้เหรียญทองก็เป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายเหมือนกันที่ยายได้จากไปอีกคนนึงค่ะในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็มันแบบกว่าจะมาถึงวันนี้นุ้ยก็แบบต้องสูญเสียไปทีละคนนุ้ยก็แบบไม่อยากเติบโตขึ้นเลย แต่ก็ดีใจที่แบบได้ทำมันสำเร็จได้เอาเหรียญทองมาฝากแม่แล้วก็ยายได้ค่ะ แต่เสียดายที่ทุกคนไม่ได้ดูเลยแบบติดทีมชาติได้เตะเลยก็แบบเสียดายแต่วันนี้ได้ได้เหรียญทองแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอ ได้มาเอาเหรียญมาให้ค่ะ ก็แบบในในวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เชียร์มากๆนะคะ วันนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่สองของประเทศไทยของชาวสุราษฎร์ค่ะในขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ถ้าแบบในอนาคตชาติหน้ามีจริงเลยก็อยากจะเกิดเป็นลูกแม่แล้วก็ลูกพ่อเป็นครอบครัวเดียวกันอีกค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ